ที่ท่าอากาศยานกองบิน 6 ศูนย์ประชาสัมพันธ์กองทัพบกนำคณะผู้ช่วยทูตทหาร 23 ประเทศ และสื่อมวลชน สังเกตการพื้นที่พลเรือน โรงพยาบาล ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ไทยกัมพูชา รับฟังบรรยายสรุปสถานการณ์ในพื้นที่ที่รับความเสียหายจากการละเมิดข้อตกลงหยุดยิงของฝ่ายกัมพูชา จากนั้นเดินทางไปยังพื้นที่ที่ทหารกัมพูชายิงจรวดใส่ร้านสะดวกซื้อ สถานีบริการน้ำมันปตท.อำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษ ซึ่งทำให้มีคนไทยเสียชีวิต 8 คน หนึ่งในนั้นเป็นเด็กอายุ 7-8 ขวบ บาดเจ็บจำนวน 10 คน และเดินทางต่อไปยังโรงเรียนภูมิสลอวิทยาตำบลเสาธงชัย เพื่อสังเกตการพื้นที่ที่ได้รับความเสียหาย และเดินทางไปยังโรงพยาบาลสต.บ้านชำเมงตำบลเสาธงชัย สังเกตการพื้นที่ที่เสียหาย ก่อนจะเดินทางไปยังศูนย์พักพิงวิทยาลัยเทคโนโลยีกันทรลักษ์สำหรับเอกอัครราชทูต 3 ประเทศที่เข้าร่วมสังเกตการณ์ในครั้งนี้คือบรูไน ญี่ปุ่น เมียนมา ระดับอุปทูต 3 ประเทศคือมาเลเซีย สปป.ลาว อินโดนีเซีย ผู้แทนทางการทูตระดับต่างๆ 5 ประเทศ สหรัฐ สิงคโปร์ จีน เวียดนาม ฟิลิปปินส์ รวมทั้งหมด 11 ประเทศ ขณะที่วันนี้คณะกรรมการศูนย์เฉพาะกิจบริหารสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาเปิดเผยว่า รัฐบาลโดยตำรวจตรวจคนเข้าเมือง ตำรวจตระเวนชายแดน และกองทัพภาคที่ 2 จะส่งทหารกัมพูชาที่รับบาดเจ็บ 2 นายกลับคืนสู่แผ่นดินกัมพูชาวันนี้ในช่วงเช้า ที่จุดผ่านแดนถาวรช่องจอมอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์ ส่วนทหารกัมพูชาอีก 18 นาย ยังอยู่ในกระบวนการตรวจสอบ และจะดำเนินการนัดหมายส่งตัวกลับประเทศกัมพูชาอีกครั้ง ทั้งนี้ทหารกัมพูชาดังกล่าวเป็นทหารกัมพูชาที่ลุกล้ำอธิปไตยของไทย ในพื้นที่ช่องซำแตอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษจำนวน 20 นาย ซึ่งไทยได้ควบคุมตัวไว้ โดยให้การดูแลตามหลักสากลและหลักมนุษยธรรม และจะส่งตัวทหารกัมพูชาที่รับบาดเจ็บจำนวน 2 นาย เข้ารับการรักษาและดำเนินการส่งตัวกลับตามหลักสิทธิมนุษยชน รัฐบาลยืนยันว่าดำเนินการตามสิทธิอันชอบธรรมในการตอบโต้และรักษาอธิปไตยของไทย ซึ่งทหารกัมพูชาเหล่านี้รุกล้ำเข้ามาในผืนแผ่นดินไทย โดยกองทัพได้ควบคุมตัว และให้การดูแลที่จำเป็นตามหลักสากลและหลักมนุษยธรรม ไม่ใช่เป็นการลักพาตัวทหารกัมพูชาตามที่กัมพูชาปล่อยข่าวบิดเบือน ทั้งนี้ขอเรียกร้องให้รัฐบาลกัมพูชาเลิกโกหกรายวัน ขณะที่พลตรีวินไทยสุวารีโฆษกกองทัพบกระบุถึงการควบคุมตัวทหารกัมพูชาทั้ง 18 นายหลังเหตุปะทะในพื้นที่ซำแต่ว่า ปัจจุบันทหารกัมพูชาที่ควบคุมตัวได้ในพื้นที่การรบจำนวน 20 คน อยู่ในขั้นตอนกระบวนการของฝ่ายทหาร โดยยึดปฏิบัติตามกฎบัตรสหประชาชาติและอนุสัญญาเจนีวาในฐานะเชลยศึก ยืนยันว่ากองทัพภาคที่ 2 ให้การดูแลอย่างดีตามหลักมนุษยธรรมที่เป็นสากล โดยวันนี้จะส่งกลับ 2 คน เนื่องจากอาการป่วยหนักและสติฟั่นเฟือน ซึ่งตามอนุสัญญาเจนีวาระบุว่าให้สามารถส่งตัวกลับได้สำหรับกรณีดังกล่าว ทางกองทัพภาคที่ 2 จึงจะพิจารณาส่งกลับทำให้จะเหลืออยู่ในการควบคุมดูแลทั้งสิ้น 18 คน ขณะที่รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนางสาวศศิการวัฒนจันทร์บอกว่า จากสถานการณ์ความขัดแย้งระหว่างไทยกัมพูชาส่งผลให้ประชาชนทั้งสองประเทศบาดเจ็บและเสียชีวิต รัฐบาลและบุคลากรทางการแพทย์ขอย้ำว่าประเทศไทยให้การรักษาดูแลรักษาผู้บาดเจ็บทุกคนทั้งคนไทยและคนกัมพูชาโดยไม่เลือกปฏิบัติโดยสหภาพแพทย์ผู้ปฏิบัติงานยืนยันว่า โรงพยาบาลต้องเป็นพื้นที่ปลอดภัยบุคลากรทางการแพทย์จะต้องไม่ถูกเป็นเป้าหมายของการโจมตีตามกฎหมายมนุษยธรรมระหว่างประเทศและที่สำคัญเหตุผลทางมนุษยธรรมสหภาพขอประณามอย่างสูงสุดต่อทุกการโจมตีที่เกิดขึ้นกับโรงพยาบาลทุกความสูญเสียที่เกิดขึ้นกับบุคลากรทางการแพทย์ และผู้ป่วยในการดูแลของเรา ไม่ใช่เพียงแต่เหตุการณ์ที่ผ่านมาแต่ทุกเหตุการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นทั่วโลก และเมื่อเหตุการณ์ความขัดแย้งสงบลงหลังการเจรจาหยุดยิงอย่างไม่มีเงื่อนไข สหภาพในฐานะผู้ปฏิบัติหน้าที่รักษาเยียวยา ยืนยันที่จะปฏิบัติตามหน้าที่และจริยธรรมวิชาชีพเคารพในความเป็นมนุษย์อย่างไร้เงื่อนไข ไม่ว่าจะเป็นผู้ป่วยชาวไทยชาวกัมพูชาหรือสัญชาติใด จะให้ความดูแลทางการแพทย์เพื่อช่วยเหลือชีวิตโดยไม่เลือกปฏิบัติ ไม่สร้างความเกลียดชังเพราะเราเข้าใจว่าความเป็นมนุษย์ในวินาทีแห่งความเป็นความตายไม่เกี่ยวข้องกับสถานที่เกิด รัฐบาลได้สั่งการทุกหน่วยงานให้เร่งเยียวยาความสูญเสียที่เกิดขึ้นและมุ่งแก้ปัญหาด้วยสันติวิธีเพื่อที่จะไม่ให้เกิดความสูญเสียเพิ่มเติมโดยเฉพาะความสูญเสียด้านชีวิต ขอให้ทุกภาคส่วนร่วมเป็นกำลังใจให้ผู้ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเสียสละขออย่ายุยงปลุกปั่นสร้างความเข้าใจผิดบั่นทอนกำลังใจผู้ปฏิบัติหน้าที่ทุกคน
ดูคลิปจบแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe รวมถึง Super Thanks ช่อง YouTube มติชนทีวีกันด้วยนะครับ